ตลอดระยะเวลากว่าหลายทศวรรษ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและรัสเซียมีพลวัตที่น่าสนใจและซับซ้อน แม้จะไม่มีสถานะเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ หรือพันธมิตรทางการทหารอย่างเป็นทางการ แต่ทั้งสองประเทศก็มีความสัมพันธ์ฉันมิตร และให้ความร่วมมือกันในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมือง เศรษฐกิจ หรือวัฒนธรรม โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ประวัติศาสตร์อันยาวนานของความสัมพันธ์ไทยรัสเซีย ความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรไทยและรัสเซีย เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า โดยเฉพาะในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ที่พระองค์ทรงเสด็จประพาสยุโรป และได้ทรงสร้างสายสัมพันธ์อันดีกับสมเด็จพระจักรพรรดินิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย การติดต่อครั้งนั้นถือเป็นรากฐานสำคัญของมิตรภาพระหว่างสองประเทศ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์โลก ทั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สอง และยุคสงครามเย็น ซึ่งเป็นช่วงที่ไทยมีความสัมพันธ์กับสหภาพโซเวียต แต่หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด รัสเซียก็ได้เข้ามาสืบทอดความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ และนับตั้งแต่นั้นมา ความร่วมมือระหว่างไทยกับรัสเซียก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์ไทยรัสเซียในยุคปัจจุบัน มิตรภาพที่หลากหลาย ปัจจุบันความร่วมมือระหว่างไทยกับรัสเซียครอบคลุมหลายด้าน ทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคี ความร่วมมือบนเวทีพหุภาคี ไทยและรัสเซียมีบทบาทร่วมกันในเวทีระหว่างประเทศหลายแห่ง เช่นความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก และกลไกความร่วมมือภายใต้กรอบของอาเซียน รวมถึงเวทีอื่น ๆ ที่มุ่งส่งเสริมเสถียรภาพและพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาค ที่สำคัญคือประเทศไทยได้เข้ามาเป็น partner กับกลุ่ม บริกส์ ตั้งแต่ช่วงต้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า การเข้าร่วมนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับกลุ่มประเทศดังกล่าว ซึ่งรัสเซียเป็นหนึ่งในสมาชิกหลัก ถือเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสทางเศรษฐกิจและการค้าที่มากขึ้นสำหรับประเทศไทย ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แม้จะไม่มีความร่วมมือทางทหารโดยตรงกับรัสเซีย แต่รัฐบาลไทยยังคงดำเนินธุรกิจและส่งเสริมการลงทุนกับรัสเซียอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาคส่วนการท่องเที่ยวและสินค้าส่งออก แม้ว่ารัสเซียจะต้องเผชิญกับปัญหาด้านนโยบายระหว่างประเทศจากกรณีความขัดแย้งในยูเครน อย่างไรก็ตาม ไทยยังคงรักษาสถานะความเป็นกลาง และมุ่งเน้นความร่วมมือในด้านที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ท่าทีของไทยต่อความขัดแย้งในยูเครน นโยบายที่สมดุล ในประเด็นอ่อนไหวอย่างสงครามในยูเครน ประเทศไทยได้แสดงท่าทีที่สะท้อนถึงนโยบายต่างประเทศที่ยึดหลักความเป็นกลางและสมดุล ไทยได้ลงคะแนนเห็นชอบในที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ ในมติที่ อี เอส สิบเอ็ดทับหนึ่ง และ อี เอส สิบเอ็ดทับสอง ซึ่งเป็นการประณามการรุกรานยูเครนของรัสเซียอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม ในบางมติ เช่นการระงับสมาชิกภาพของรัสเซียในคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือการสนับสนุนอธิปไตยของยูเครนอย่างเต็มที่ ไทยได้เลือกงดออกเสียง เพื่อรักษาสมดุลและไม่เอนเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนเกินไป นโยบายนี้สะท้อนถึงความพยายามของไทยในการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับทุกมหาอำนาจ รัสเซียเป็นพันธมิตรกับไทยไหม คำตอบที่ชัดเจน หากถามว่ารัสเซียเป็นพันธมิตรกับเราไหม ต้องพิจารณาในหลายมิติ ด้านสนธิสัญญาความมั่นคง ไม่มี ประเทศไทยไม่มีสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกับรัสเซีย การเยือนระดับสูง มีบ้าง แต่ไม่บ่อยเท่ากับพันธมิตรใกล้ชิดอื่นๆ ความร่วมมือทางเศรษฐกิจมีมากขึ้น โดยเฉพาะการท่องเที่ยวและสินค้าส่งออก ท่าทีต่อสงครามยูเครน ไทยวางตัวเป็นกลางและวิเคราะห์อย่างสมดุล ดังนั้น ถ้าถามว่าไทยมีพันธมิตรทางการทหารกับรัสเซียไหม คำตอบคือไม่มี แต่ถ้าหมายถึงว่าความสัมพันธ์เป็นมิตรหรือไม่ ตอบได้ว่าเป็นมิตร และมีความร่วมมือในหลายด้าน แม้ว่าจะไม่ถึงขั้นพันธมิตรอย่างเป็นทางการ เหตุผลสำคัญที่ไทยไม่ถือว่ารัสเซียเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ มีเหตุผลสำคัญสองประการที่ทำให้ไทยไม่ได้จัดให้รัสเซียเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์อย่างเป็นทางการ หนึ่ง ไทยมีพันธมิตรด้านความมั่นคงที่ชัดเจนกับสหรัฐอเมริกา ความสัมพันธ์กับสหรัฐนั้นลึกซึ้งและยาวนาน มีสนธิสัญญาหลายฉบับ เช่น สนธิสัญญาไมตรีและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ สนธิสัญญาความมั่นคงแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือซีโต้ และความเป็นพันธมิตรระหว่างสหรัฐไทย ซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงหลักของไทย สอง ไทยมุ่งดำเนินนโยบายทางการต่างประเทศแบบสมดุล ประเทศไทยยึดมั่นในนโยบายการต่างประเทศที่ไม่ขึ้นกับมหาอำนาจใดเพียงฝ่ายเดียว พยายามรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ และเพื่อรักษาสถานะความเป็นกลางในเวทีโลก บทสรุป โดยสรุปแล้ว รัสเซียไม่ใช่พันธมิตรของไทยในแง่ความมั่นคง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมนั้น เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีความร่วมมือระดับภูมิภาคและพหุภาคีอย่างสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์นี้เป็นมิตร และเป็นไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ ภายใต้กรอบนโยบายต่างประเทศที่สมดุลของประเทศไทย ในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและรัสเซีย จะยังคงดำเนินต่อไปในฐานะมิตรประเทศที่มีความร่วมมือหลากหลายมิติ แต่ยังคงอยู่ภายใต้นโยบายที่ไม่ผูกมัดทางการทหารกับฝ่ายใด เพื่อรักษาผลประโยชน์และความมั่นคงของประเทศในระยะยาว หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ